สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนท้ายซอยครับ วันนี้ผมอิทธิพัฒน์ครับ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ศูนย์การค้าซีคอนสแควร์ครับ จะพาคุณผู้ชมไปแอ่วตลาดกาดหมั้วกันนะครับ ไม่ต้องไปไกลถึงภาคเหนือเลยครับ เพราะว่าตอนนี้เขายกตลาดที่นี่นะครับมาไว้ที่ศูนย์การค้า ซึ่งจะจัดแสดงเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนล้านนาครับ และโดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับมาแอ่วตลาดเมืองเหนือกันทั้งที เราก็มีพิธีกรรับเชิญด้วยนะครับ วันนี้คุณเมธินีนะครับ คุณเมธินีขัดสารก็จะมาร่วมรายการกับเราด้วย เพราะว่าเป็นคนทางภาคเหนือนะครับ สวัสดีครับคุณเมธินีครับ โอ้วันนี้เป็นแขกรับเชิญโอ้พูดเจ้าเลยนะ
ค่ะเจ้า
เราคนภาคกลางพูดเหนือไม่ได้อยากพูดได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันเลยค่ะ
อ๋อใช่คน
สวัสดีคุณผู้ชมรายการคนท้ายซอยแต่นะเจ้า วันนี้อยู่กับคุณอิทธิพัฒน์จะปามาแอลตลาดกาดหมั้วต่อวิถีคนล้านนากันนะเจ้าวันนี้อ่ะ
โดยเฉพาะช่วงนี้ที่ภาคเหนือนี่อากาศโอ้โหเป็นพิษเหลือเกินหมอกควันอะไรต่างๆทำให้เขาบอกว่าคนตอนนี้แห่ไปลงใต้กันหมดแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าถ้าคนกรุงเทพอยากที่จะไปหาของอร่อยๆกิน อยากที่จะไปสัมผัสวิถีชีวิตของคนล้านนา วันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมนั้นเข้าไปสัมผัสชีวิตของคนล้านนาเขาเรียกได้ว่าโอ้โหจำลองบรรยากาศได้เหมือนมากเลยนะคุณเมธี
ค่ะ เหมือนมากเลยดิฉันเป็นคนภาคเหนือเองเดิน
ดูชุดกันก่อน
ดูชุดเราพร้อมนะคะ
นี่ได้รับการสนับสนุนจากร้านพาไปดูด้วย
เดี๋ยวพาไปดูแห่งหนึ่งนะคะ
เหนือนี่ใจดีมากเลยนะครับ แล้วก็ให้ยืมชุดใส่ด้วยเดี๋ยวเราจะพาไปสัมผัสบรรยากาศถึงวิถีชีวิตของคนล้านนากัน แล้วก็คนในแต่ละเขาแบ่งเป็นเผ่าๆนะคุณเมธินี แล้วก็จะมีวัฒนธรรมที่คือแตกต่างจากคนพื้นเมือง หรือว่าคนทางภาคกลาง คือวิธีการกินอยู่กันอย่างเรียบง่ายเลย
เรียบง่ายคนเหนือใจดีด้วยสวยด้วย
เดี๋ยวเราก็จะพาคุณผู้ชมนั้นไปชิมอาหารกันข้างใน
ค่ะ
แล้วก็จะพาไปเดินกันด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพากันเข้าไปเลยแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ตามกันไปเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
ครับ ตอนนี้เราสองคนก็เข้ามาอยู่ในกาดหมั้วตลาดกาดหมั้วเขาจำลองรูปแบบของตลาดเขาบอกว่าตลาดเนี่ยมีมากว่า200 ปีแล้วนะคุณเมธานี
รู้สึกว่าคิดถึงบ้านมากเข้ามาแล้วด้วยฟังซาวประกอบ
ครับ ดูเจดีย์อันนี้เขาเป็นเจดีย์อันนี้ทำด้วยไม้ไผ่นะครับผู้ชมความยาวนั้นก็จะประมาณสัก10
นี่เจดีย์
เมตรได้นะครับเจดีย์อันนี้เขาก็จะก่อกันขึ้นเวลาที่มีงานประเพณีหลู่กองโหลนะครับเขาก็จะประกอบเจดีย์แบบนี้ทำด้วยไม้ไผ่นะครับแล้วก็ซ้อนกันมีความสวยงามเลยประดับตกแต่งด้วยกระดาษแล้วก็แกะดอกไม้อะไรต่างๆถือว่าสวยงามเลยนะคุณเมธินีเป็นคนภาคเหนือนี่
อันนี้อยากบอกนิดนึงค่ะ อันนี้เขาจะเรียกว่าครัวตาลภาษาเหนือเขาเรียกว่าครัวตาล
เรียกว่า ครัวตาล
คือประเพณีที่ว่าคนเหนือเนี่ยถึงบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว เขาจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่เป็นประเพณีก็คือจะนำเอาครัวตาลพวกนี้ก็จะมีพวกไม้ขีดไฟเป็นยาสูบเล็กๆ แล้วก็เขาเรียกว่าขี้โย
ขี้โย
ขี้โยจะเป็นคล้ายๆกับมะขามทุบแล้วชาวเหนือเนี่ยเขาจะชอบมวนกับบุหรี่อย่างเงี้ยคล้ายๆบุหรี่ยาสูบเนี้ยค่ะทานเอง แล้วเขาก็จะเอามาเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
มาทำเป็นของ
จะมาห้อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็
ห้อยโอ้สวยงามทีเดียว
จะมีพิธีแห่ไปที่วัดด้วยคุณอิทธิพัฒน์
โอ้โห
ว่างๆนะช่วงหนึ่งเขาจะมีเทศกาลประมาณใกล้ๆวันมาฆบูชาประมาณนั้นโอ้แล้วก็เนี่ยเขาเรียกว่าครัวตาล
เหรอ อ่า
แล้วก็จะเอาของกินเครื่องใช้เพื่อที่จะ
นี่
ทำทานไปให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วด้วย เจ้ากรรมนายเวรอะไรพวกนี้ค่ะ
จากจุดตรงบริเวณนี้เดี๋ยวเราไปเดินดูกันตรงบริเวณหน้าเวทีรู้สึกว่าเหมือนจะมีขันโตกแล้วคุณเมธินีเราเดินไปดูกันแล้วเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปชิมอาหารอร่อยๆของวิถีชีวิตของคนล้านนากันรวมทั้งไปดูบ้านอย่างเงี้ยที่ทำด้วยใบไม้หรือเปล่าคุณเมธินี
เขาเรียกว่า
ใบกระท่อม
ใบตองตึง
ตอง
ใบตองตึงเป็นใบเป็นใบของไม้สักอะต้นสักอะคุณใช่
โอ้ ใบสัก แสดงว่าต้นไม้เอ้าอันนี้แต่ว่าเห็นทำด้วยลักษณะของเป็นไม้ไผ่เนาะแล้วก็
แต่เนี่ยดูหลังคาคือเป็นใบ
มี ใบสักปกติใบสักนี่มันจะทนอยู่มากน้อยสักขนาดไหนเนี่ย
สัก ก็เยอะนะเยอะปลูกเยอะอยู่นะเห็นอยู่
เยอะเหรอ บ้านพวกนี้ก็คือจะอยู่ตามบนเชิงเขาหุบเขาอะไรใช่ไหมตาม
ใช่ใช่ค่ะเนี่ยเป็นบ้านของไทยลื้อเห็นไหมนะคะ
อ๋อไทยลื้อ ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูวิถีวัฒนธรรมของชาวไทยลื้อเราไปดูทางด้านบนเวทีกันก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้กำลังมีโฟล์กซองข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่โอ้โหนี่วันนี้สาวเชียงใหม่มาเองเลยนะ
ค่ะ
สตอเบอรี่ก็หอมแก้มสาว ผักกาดกับถั่วฝักยาว ให้คนข่าวข่าวก็จุลอกไป
โอ้คุณเมธินีนี่เรามาตรงบริเวณหน้าเวทีกำลัง
เคลิ้มเพลินไปกับเพลง
เคลิ้มกับเพลงใช่ไหมโอ้ยบรรยากาศจำลองอันนี้เขาเรียกว่าการจำลองบรรยากาศแบบขันโตกของคนล้านนาเนาะ
เอียงไปด้วย ค่ะ น่ากินมากอ่ะ
น่ากินมากเดี๋ยวอยากขอกินหน่อยได้ไหมนะ
ค่ะ เขาเลย <laughs> เขาบอกว่าพิธีขันโตกของคนล้านนานะคะ
โอ้เดี๋ยวเราเลิกเดินสำรวจแล้วเราเดี๋ยวเดินหาชิมถ้าทาง
ในนี้ก็จะมี
เดินชิมท่าทางก็คงจะอิ่มนะถ้าในตลาดเดี๋ยวถ้าพ่อค้าแม่ค้าชาวเชียงใหม่ใจดีคงจะได้แอบชิมกันบ้างเนาะ
ค่ะ ในขันโตกก็จะมีน้ำพริกหนุ่มแคบหมูหมูปิ้ง
โอ้น้ำพริกหนุ่มแคบหมูเห็นมีแค
ผักลวก
ปอะไรนะที่มันเป็นเนื้อวัวหนังวัวเข้ามาทำเป็นแคปเหมือนกันนี่
เขาเรียกว่าแคบปองแคบปอง
แคปปอเหรอโอ้เดี๋ยวเราจะไปเดินหากันนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยบรรยากาศของคนที่เนี่ยมานั่งทานกันโอ้โหได้บรรยากาศทีเดียวนะฟังเพลงสาวเชียงใหม่ฟังเพลงนี่อันนี้
เหนือเหนือ
เหนือนี่เขาที่เขาเรียกนี่ใช่กีตาร์หรือว่าอะไรเนี่ยซึงปะ
เขา
ซึงนี่มันของภาคอีสานเนาะ
เป็นแต่จริงๆนี่เป็นกีตาร์นะคะคุณจริงๆคือเขาเอากีตาร์คลาสสิกพวกนี้มาประยุกต์กับเพลงไงเพลงคำเมืองเขาเรียกในเหนือ
ดูบรรยากาศแล้วเดี๋ยวเราจะลองแอบคุยกับพี่เขาดีกว่าอร่อยกันในขนาดไหนอะ
คุณพี่คะ
คุณพี่ครับ
ขอสัมภาษณ์นิดนึงค่ะ
กำลังอร่อยกันอยู่เลยเป็นคนเหนือหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้คนเหนือเลยมานั่งทานอาหารเหนือเลยใช่ไหมฮะเป็นไงครับรสชาติที่มาที่นี่
ก็อร่อยค่ะ
เหมือนแต่
คนเหนือต้องคุย
อู้ไปกับเมืองอ่ะเดี๋ยวให้น้องเมธินีคุยน้องเมธินีเป็นคนเหนือ
อ่ะ คุณพี่เป็นคนที่ไหนเจ้า
คนฝางเจ้า
คนฝางคนเจียงใหม่นะเจ้า
เจ้า
วันนี้มาปาเพื่อนมากินในอย่างห้องวันนี้ปาขันโตก
มากินแกงข้าวคั่ว
อันนี้แกงแค
แกงแค่ข้าวคั่ว
นี่อ่ะกอง
แกงโฮะ
นี่เขาเรียกว่าแกงแค
แกงแค
และนี่คือ
ข้าวโฮะ
แกงโฮะ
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 อันนี้ข้าวกันจิน
ครับขนมเชียงใหม่นะครับ
อันนี้ลาบ
อันนี้
ครับ
ลาบ
ต่อไปไปก็
ลาบ
ลาบ
บ่ได้ลืมนะครับเนาะแวะไปแอวที่บ้านมอนไฟ
ก็มากิน
แล้วก็น้ำพริก
คิดถึงพอ
บ้านมอนไฟอยู่
หนุ่ม
มาทานแบบนี้แล้วรู้สึกคิดถึงบ้านเลยไหมฮะ
ห้องแดงที่พี่สาวเปียครับ
คิดถึง
พี่หรือว่า
เป็นคนที่ไหนนะครับ
เป็นคนอำเภอฝาง
โอ้เป็นคนฝาง
ครับ
จังหวัดเจียงใหม่
เจ้า
ซุปเปอร์ไฮเวย์มันมีหลายเส้นนะพี่
ตรงนี้ พอมาทานแบบนี้ก็เลยหายคิดถึงบ้านเลยสิอย่างเงี้ย
มันมีหลายเส้นอ่ะ
โอเคขอบคุณมาก
ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะขอบ
เดี๋ยวเราจะไปเมื่อกี้เราดูกันขันโตกที่คนมานั่งทานกันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเดินสำรวจรอบๆตลาดเลยว่ามีอะไรที่น่าทานกันบ้างอ่ะเริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกันโอ้โหขุดเผือกมันถั่วลิสง สวัสดีครับ มาจากอำเภอไหนครับเนี่ย
อำเภอเชียงดาวเจ้า
อำเภอเชียงดาว
ดาว
เจ้า
จังหวัดเชียงใหม่นะจ๊ะ
เจ้า
อันนี้ไออย่างเจ้าป้า
อันนี้เผือก
เผือก
อันนี้เผือก
เจ้า เจ้า
อ๋อเป็นเผือก
เผือก
ต้มเจ้า
เหรอเจ้า
เจ้า
อันนี้ก็เราก็แถวภาคกลางเราก็มีเหมือนกันเนาะเดี๋ยวเราจะดูที่แปลกๆดีกว่าว่าของคนเหนืออาหารของคนเหนือโอ้อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้อย่าง
ข้าวทอดเหรอ
อันนี้อย่างเจ้าป้า
อันนี้ข้าวส้ม
ข้าวส้ม
อันนี้ข้าวส้ม
ข้าวส้มนี่ทำประกอบด้วยอะไรบ้าง
มีส่วนประกอบอย่างของเจ้าในนี้
ก็ อันนี้กับเจ้ามีขมิ้นมีมะเขือส้มเจ้า
อันนี้คือข้าวเหนียวข้าวนึ่งเขาในกับเจ้า
บะใจเจ้าอันเป็นข้าวเจ้าตังเหนือที่แบบว่าตังบนดอยค่ะ
อ๋อ
แล้วมันก็เหนียวเหนียวหน่อยเนาะมันๆเจ้า อันนี้เป็นหมู
คล้ายๆกับเหมือนถ้าเป็นข้าวเหนียวไอ้ที่เขาห่อเหมือนบะจ่างอะไรนั่นหรือเปล่าแต่อันนี้คือข้าวเป็นข้าวต้ม
เจอบ้าจ่างใช่
ค่ะเขาเรียกว่าข้าวส้มเจ้าของคนไทยใหญ่เจ้า
เป็นข้าวส้มของไทยใหญ่
ค่ะทางแม่ฮ่องสอนนะเจ้า
แม่ฮ่องสอนมาจากแม่
เจ้า มาจากอำเภอปายแม่ฮ่องสอนเจ้า
ข้าวส้มถ้าใครที่ไปถึงปายแล้วถ้าไม่ได้ชิมข้าวส้มนี่ถือว่ายังไม่ถึงปายหรือเปล่าฮะหรือว่าเป็นของที่ขึ้นชื่อของปาย
เจ้าเพราะว่าอาหารก็มีหลายอย่างเนาะ
เวลาเขาทานเขาต้องทานอย่างนี้เลยหรือว่าทานกับผักด้วยหรือเปล่าครับ
ก็ทานแบบนี้เลยเจ้า
ครับขอบพระคุณมากเลยครับอ่ะเดี๋ยวเมย์เดี๋ยวพาเราจะเดินดูอันอื่นกันมามีอะไรอีกที่น่าสนใจอีก
เจ้า
ที่น่าสนใจ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ก็เป็นแหนมซี่โครง
แหนบซี่โครงโอ้น่าทานทีเดียว
อันนี้ภูมิใจนำเสนอ
อะไรคะ
อันนี้เขาเรียกว่า
หนังวัว
ถั่วเน่าแคบ ถั่วเน่าแคบ
คือ
เขาชอบกินมากเลยครับอิทธิพัฒน์คะ
อะไรอ่ะ
เป็นถั่วเหลือง
ถั่วเหลือง
ก็คือจะทำเจ้ามาเป็นแบบปรุงรสอะไรเงี้ยทำให้มันละเอียดละเอียด
อืม
แม่นกับเจ้าเอาให้มันละเอียดเสร็จแล้วก็เอามาตากแดด
แม่นละเจ้า
อันนี้ต้องเอาไปปิ้งก่อนกินเลยเจ้า
เอาไปปิ้งไฟ อันนี้ไม่ได้ปิ้ง อันนี้ปิ้งไฟ แล้วก็เอาไปใส่แกงหรือว่าเอาไปตำน้ำพริกเจ้า
และไอ้ข้างในนี้อะไรครับ
น้ำอ้อยเจ้า
น้ำอ้อย
อันนี้น้ำอ้อยอ๋อ
คนเหนือเขาจะชอบกินน้ำอ้อย
น้ำอ้อยเหมือนคล้ายๆกระยาสารทหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะกายศาสตร์จะเป็นขนมที่แบบว่าแต่นี่คือน้ำอ้อยคือหวานเลยอ่ะ
เอาน้ำอ้อยมากวน กับถั่วกวนกับถั่ว
ใช่
โอ้โหแล้วแถวเชียงใหม่นี่ปลูกอ้อยได้มาจากที่ไหนนะปายหรือเปล่าปายจากที่เดียวกันป่ะที่ปายปลูกอ้อยได้ดีไหมฮะ
จะชอบกิน
อ๋อเหรออันนี้คือเป็นผลผลิตที่มาจากจังหวัด
เดี๋ยวเราชิมค่ะ
แม่ฮ่องสอนเลยขออนุญาตคุณพี่ชิมนิดนึงนะครับ
ชิมค่ะชิม
เดี๋ยวมาซื้อ
มันก็คือน้ำตาลอ่ะคล้ายๆน้ำตาลก้อนน้ำตาลปึกอะไรอย่างเงี้ยนะว่าแต่อร่อย
แต่อร่อยนะ คือ มันเหมือนได้กลิ่นแบบ
ก็คือน้ำหอม
หอมๆน่าทานทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ที่เมืองปายนี่เขาจะมีขายกันเยอะไหมครับประมาณนี้
มีขายค่ะ ขายช่วงฤดูหนาวนะคะ
จะทำเป็นเฉพาะช่วงด้วยเหรอครับ
เจ้า
ช่วงของช่วงเวลาไหน
เป็นช่วงหน้าหนาวหน้าไฮเนี่ยเจ้า
ขายเป็นเฉพาะช่วงด้วยกินไม่ได้ทั้งปีนะ
ทำ
ไม่ได้ทั้งปีค่ะ
โอเคถ้าใครที่ไปปายอย่าลืมมาชิมนี่หรือว่าถ้าจะมาก็คือมาชิมที่นี่ยังเหลืออีกหลายวันเลยนะก็วันที่4มีนาก็คงมาได้เอาละครับขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวเราจะไปสำรวจร้านอื่นกันขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้า เนี่ยนะภาคเหนือคุณอิทธิพัฒน์เขาจะมีน้ำผึ้งเยอะมากเขาจะชอบมาขาย
โอ้น้ำผึ้ง น้ำผึ้งแท้น้ำผึ้งป่า
ก็จะมีน้ำผึ้งน้ำผึ้งงาอะไรเงี้ยเพราะว่า
นี่เอาไปผสมกันแล้วก็มาทาผิวหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยเขาเอาไปทานด้วยทาผิวด้วย
งูงั้นเดี๋ยวเราเอามาพอกหน้าเยอะๆ
สับ พอกหน้า
พอกหน้าเยอะๆแล้วจะได้หน้านวลๆแบบคุณเมธินีนะ
นี่สังเกตดูว่าเขาจะมีเนี่ยถั่วเน่าแคบ
พริกป่นเอามาผสมกับน้ำผึ้งแล้วก็เอาไปทาหน้าได้ไหม <laughs> ไม่ได้พริกป่นอ๋ออันนี้คือมาทานกับอันนี้ใช่ไหม
อันนั้นคง ใช่ไม่ใช่
อ๋อถั่วเน่าเหรอ
อันนี้ถั่วเน่า
แล้วก็นี่พริกป่น
แคบเหมือนกัน
คือเอามาทำอะไรเอามากิน
ก็เอามากินด้วยกัน
อ๋อหรืออ๋อ
อันนี้พริกลาบก็คือ
น้ำพริกลาบเอาพริกลาบ
ก่อนที่จะทำลาบคุณก็ไม่ต้องโขลกให้เสียเวลาเขาทำมาสำเร็จรูปแล้วใส่ได้เลย
โอเคใส่ได้เลย ฉีกใส่ได้เลยเผ็ดมากเผ็ดน้อยฉีกเอาตามอัธยาศัยเอาไปดูแกงของคุณป้ากันดีกว่าของคุณพี่ดีกว่าว่านี้เอาแกงอะไรมาแสดงบ้าง
ลาบก็คือเอาน้ำพริกมาคลุกกับลาบก็เป็นลาบแบบนี้ค่ะ
ลาบ โอ้ น่าทานทีเดียว
น่าทาน
ไปดูแกงอย่างอื่นกันบ้าง โหยได้บรรยากาศมากเลย อันนี้น้ำเงี้ยวใช่หรือเปล่าครับ
น้ำพริกอ่องค่ะคุณ
ตายแล้ว
<laughs> น้ำพริกอ่องกับเจ้า
ขายหน้ามากเลยนะเนี่ย
อ๋อป้ามาจากอำเภออย่างจังหวัดอย่างเชียง
ใหม่เจ้า
มาจากเชียงใหม่
อำเภออย่างเจ้า
จาก อำเภอเมืองเลยแหละเจ้า เจ้า บ้านม่อนฝ้ายเจ้า
ไงขายดีไหมมาที่นี่
ก็
คนแถวมาซื้อเยอะไหมครับ
เหมือนเต้าใดเจ้า
ก็ยังไม่ค่อยคึกคักมาก
เจ้า
น่าจะเป็นช่วงเย็นๆนะเดี๋ยวเย็นๆอะไรนะครับ
น้อยอะ มีแขกเพิ่นมาแอวน้อยเดียวอ่ะเจ้า
อ๋อคนยังน้อยอยู่นี่เดี๋ยวออกรายการแล้วเดี๋ยวคนมาเยอะ
เนอะ
คุณพี่โอ้
อันนี้นี่แกงฮังเล
แกงฮังเล
แกงฮังเลค่ะคุณผู้ชม
แกงฮังเลนี่ก็เป็นอาหารพื้นเมืองของภาคเหนือเหมือนกัน
จะออกแนวหวานๆแกงฮังเล
ในวัน
อันนี้ก็น้ำพริกอ่องที่กินกับผักลวก
น้ำพริกอ่อง อันนี้ยำผักเฮือด ผักเฮือดโอ้ตายหาออก
ยำผักเลือดต้องออกเสียงสำเนียงเหมือนเหนือเลือด
ผักเฮือด ผักเฮือด
ยำผักเลือดเฮ้ยคิดถึงบ้าน
ผักเฮือดนี่คือผักอะไรนะฮะ
เป็นของทางเหนืออะแต่ว่า
ทางเหนือทั้งหมดนี้ก็ต้องกินกับผักสดข้างหลังหรือเปล่า
ภาคกลางไม่ค่อยมี ไม่ค่อยขึ้น
โอ้ก็คงจะกินกับน้ำพริกอ่องเนี่ยนะครับ
อืม ใช่ใช่กินได้หมดอะค่ะอันนี้คือแกงโฮะ
ครับ แกงโฮะเมื่อกี้สักครู่ที่เราดูกันอ๋อแกงโฮะ
แกง ใช่ ก็เอาแกงที่เป็นแบบเหลือกินที่เป็นแบบบางทีเราไปงานอะไรเยอะๆกลับมาทำกับข้าวเหลือเยอะก็มารวมกันเทเขาเรียกแกงโฮะโฮะก็คือรวม
ก็มารวมเทกัน เหมือนแกงสำรวมของคนภาคกลางเขาเรียกแกงสำรวม แกงอะไรนะแกงคั่วแกงส้มอะไรก็มารวมกันหมดเลย
อันนี้แกงหน่อไม้
เอามารวมกันหมดเลย
กว่าค่ะ
ขอบพระคุณพี่มากเลยนะครับขายดีๆนะครับขอบพระคุณครับขอให้ขายดีขายดีครับ
อันนี้ดิฉันสงสัย
ข้าวเหนียวสังขยาใช่ไหม
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวแต่ไม่มีสังขยาเราไปดูร้านอื่นๆกันบ้างคุณเมธินีผ่านตรงบริเวณนี้ ไทยยวนของไทยยวนก็ชุดที่คุณเมย์ใส่อยู่นี่ใช่หรือเปล่าอันนี้นะครับคนไทยยวนหรือว่าโตโยนโอ้อันนี้ก็เป็นก็เหมือนอยู่บนเขา
เขาจำลองเลยนะ
จำลอง
ใช่ค่ะเขาจะเป็น
คุณเมธินีดูภาพสมัยก่อนอุ้ยสมัยก่อนเขาไม่ใส่เสื้อกันด้วยดู เนี่ยเห็นไหม มีจุกด้วยเดี๋ยวขอเซ็นเซอร์นิดนึง โอ้อันนี้
ไม่ต้องก็ได้
แต่เป็นคนสมัยโบราณเขาจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นอย่างนี้ก็คือบ้านที่พักอาศัยของชาวไทยภูเขาแต่นี่ก็จะเป็นชาวไทยยวนเขาก็จะพักกันแบบนี้นะคะ
โอ้ย
อยากลองขึ้นไปไหมคะ อยากลองขึ้นื่
เม อวานนี้เห็นมีคนขึ้นมาอยู่บนนี้ด้วย แต่อย่าเลยเดี๋ยวของเขาพังซะก่อนเดี๋ยวจะอยู่โชว์กันไม่ครบจากตรงบริเวณนี้เราไปดูตรงอื่นๆกันบ้าง ไปตรงไหนดีอ๋ออันนี้ข้าวเหนียวแดงข้าวเหนียวดอกอัญชันหรือเปล่าข้าวต้มมัดอ๋ออันนี้ภาคกลางของเราก็มีเนาะโอ้เราไปดูร้านอื่นๆดีกว่าไปดูแบบที่เหนือเหนือกันเลย
ข้าวต้มมัด
โอ้ ผ่านตรงบริเวณนี้คุณเมธินีเพื่อไม่ให้เสียเวลาดูเหมือนว่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกประเพณีอะไรหรือเปล่าการทำบายสีสู่ขวัญอะไรไหมอันนี้ตามความเชื่อของภาคเหนือสวัสดีครับตามความเชื่อภาคเหนือนี่เขามีความเชื่อกันว่ายังไงเนี่ย
เขาก็จะเป็นใบสีสู่ขวัญบางทีเขาเรียกว่าการเรียกขวัญขึ้นมาบางทีสมมุติว่า เราไปไหนก็ตามเนี้ยประสบอุบัติเหตุหรือแบบตกใจกับเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นเขาจะมีการเรียกขวัญ
มางั้นเรามาเรียกขวัญ
มาเรียกขวัญกันดีกว่า
ขวัญเราจะ ได้เหมือนกัน
นะ
ให้คุณพี่ให้คุณตาคุณยายคุณถ้าคนที่ทางพื้นเมืองภาคเหนือคุณตาคุณยายหรือว่าคนที่มีอายุนี่เราจะเรียกว่าอะไรเนี่ย
เขาเรียกว่าป้าอุยแม่อุยป้าหลวงแม่หลวงป้าหลวงแม่หลวงเจ้า
แล้วเวลาที่เราจะทำเราต้องทำยังไงบ้าง
ก็ เราก็มาแบบนี้แล้วก็ขอพรท่านก่อนแล้วก็ให้ท่านแบบเรียกขวัญเรามาอะไรอย่างนี้ขวัญอาจจะหนีไป
พร ครับอ่ะเรามาเริ่มขั้นตอนกันเลยดีกว่าคุณเมธินีจะสู่ขวัญด้วยไหม
หายไปไกล ค่ะ ขวัญค่ะ
ขวัญกระเจิงเพราะตอนนี้รู้สึกขวัญกระเจิงใช่ไหม
ขวัญกระเจิงตกใจ
กลัว
ยิ่งใหญ่อลังการ
อ่ะเราจะเริ่มขั้นตอนด้วยวิธีไหนครับคุณพ่ออุ้ยแม่อุ้ยเราจะทำยังไง
จ้า
แม่หลวงเจ้าจะขอ
เออ
มัดมือ
จ้า
นี่ถ้าเป็นผู้หญิงจะต้องยื่นมือซ้ายแม่นกับเจ้า
อืม แล้วถ้า
อ้าว
ผู้หญิงมือซ้ายผู้ชายจะต้องมือขวา
ผู้ชาย มือขวา อ๋อ
สลีสลีวันนี้ก็เป็นวันดีอันวิเศษพระคติบริโภคผกที่แปลงมัดแก้วไหลแสงก็ฮือมันยาบะจ้อนปอประมาณมัดจ้างไปฉันก็ฮืออยู่มัดวัวควายที่ลูกก็หายโหน มัดมือคนหายเป็นพญาติถ้อยเช่นนี้เพียงหน้าขบวงบาทวิโรภคะไอหน้าประตังวันตกมุเตปดาผายกระตอกไอหน้าประตังวันออก เพื่อมีมีดเกี้ยวจะหายคามเพื่อมีผู้ฮือผู้ปานเพื่ออยู่ดีมีชุกปุโตปุทังรักษาธรรมโมธรรมังรักษาสังโฆสังฆังรักษา เพื่ออายุมั่นยืนยาว
แม่อุ้ยบอกว่าอะไรบ้างคุณเมธินี
ก็จะเป็นการเรียกขวัญของเรามาก็บอกว่าให้เรามีอายุมั่นขวัญยืนแบบ
เรียกขวัญ อื ม
ก็เป็นการให้พรอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นคำที่ให้
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอพรจากแม่อุ้ยบ้าง
บ้างค่ะ
อ่ะ
ผู้ชายต้องมือขวา
มือขวา
นะคะประเพณีของชาวเหนือนะคะคุณผู้ชมก่อนที่จะ มัดมือด้วยด้ายที่ทางผู้ใหญ่เขาให้มาเนี่ยผู้หญิงจะต้องยื่นมือข้างซ้ายไปก่อนเพราะว่าเป็นสิ่งที่เขาแบบนับถือกันต่อๆกันมาส่วนผู้ชายเนี่ยจะต้องเป็นมือขวานะคะ
เช่นนี้เพียงหน้ากระพองบาทวิโรภคะอนาปตังวันตกเตปดาผายกระตอกอนาปตังวันออกเพื่อมีมิตรเกี้ยวสหายคำเพื่อมีผู้ฮือผู้ปาน พุทโธพุทธังรักษาธรรมโมธรรมังรักษาสังโฆสังฆังรักษาให้อายุมั่นยืนยาว
ขอบคุณครับคุณเมธินีผมก็ฟังก็รู้ว่าตอนสุดท้ายอายุมั่นขวัญยืนยืนยาวอันอื่นผมก็ไม่แน่ใจว่า
ใช่ แต่อันอื่นนี่ก็คือเป็นคำเป็นคล้ายๆคาถาของทางคุณยายอีก
ครับ อืม อืม ครับ ก็เดี๋ยวเราก็ ก็เดี๋ยวเราก็ อันนี้คือถ้าเราอันนี้คือการทำบุญโด
อันนี้ทำบุญโดยการเป็นให้เป็นแบบ
ย
คล้ายๆกับเป็นแบบว่าถ้าเราใส่เป็นแบบอย่างเงี้ย เขาเรียกว่ากระสวยใช่ไหมอันเนี้ยค่ะถ้าเราใส่ไปก็ต้องอาจจะมีเงินมีอะไรนิดนึงใส่
รัฐขยิน อันนี้ก็เป็นการจำลองบ้านของชาวกะเหรี่ยง วิถีชีวิตของชาวกะเหรี่ยงเขาบอกว่าเดิมกะเหรี่ยงอาศัยอยู่ในแถบของรัฐขยิน รัฐขยาและรัฐฉานในประเทศสหภาพของประเทศพม่า บริเวณลุ่มน้ำสารวินกระจายตัวอยู่ในภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันตกของประเทศไทย มีทั้งกะเหรี่ยงโปและกะเหรี่ยงสะกอ และก็มีภาษาพูดเป็นของตัวเองด้วย เป็นเผ่าที่รักความสงบ มีความสามารถในการอนุรักษ์ดินและน้ำแล้วก็เป็นนักทอที่งดงามเลยนักทอในที่นี้หมายถึงว่านักทอผ้า อันนี้ก็เป็นการจำลองนะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปเยี่ยมกันไหมน้องเมย์ขึ้นไปเยี่ยมคุณเมธินีขึ้นไปเยี่ยมโอ้น่ารักทีเดียวนี่ก็อาศัยชีวิตของความเป็นอยู่อันนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วบ้านที่เขาอยู่กันเขาทำด้วยบันไดไม้แบบนี้ใช่ไหม
ใช่
ส่วนใหญ่โบ๊บ้านทั้งหลังก็จะประกอบโอ้มุงด้วยไม้ใบสักเหมือนเดิมโอ้ครับ
บางทีก็เป็นใบตองเขาเรียกว่าใบตองตึง
ใบตองตึง
ใช่
แต่ดูพวกผลิตภัณฑ์ของเขาแล้วนี่ก็เป็นฝีมือหัตถกรรมล้วนๆเลยเนาะศิลปะหัตถกรรม
ที่มาจากเนี่ยค่ะที่ว่าอาศัยอยู่ในแถบแล้วค่ะอย่างที่คุณที่อิทธิพัฒน์บอกไปเนี่ยเขาจะมีความมีฝีมือทางด้านการฝีมือทางด้านแบบเครื่องจักสานอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เราเห็น
ครับ อันนี้ก็ผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็โอ้ใช้นอกจากใช้มือแล้วก็ยังใช้เขาเรียกว่าเท้าฝีเท้าเข้ามาช่วยด้วยนะครับ เป็นการจักสาน ครับ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวล้านนา มาถึงตรงบริเวณนี้ มาถึงตรงบริเวณนี้คุณเมธินีนี่ขอมาถือหน่อยได้ไหมร่มบ่อสร้างกลางจ้อง อันนี้ต้องมาจากที่บ่อสร้างแน่นอนเลยเพราะว่าเป็นสินค้าขึ้นชื่อของที่จังหวัดเชียงใหม่ ร่มบ่อสร้าง ปกติแล้วเขาก็จะมีการ paint เนี่ย paint เป็นลายเนี่ยเป็นลายโอ้สวยทีเดียวนะ
อิทธิพัฒน์เอาสีแดง
เขาเดินแล้วเขาก็กางกันเขาก็ร้องเพลงข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่
ก็จะถือขึ้นไปแบบนี้ตอนเด็กๆนี่คือดิฉันคุณพ่อนี่คือซื้อไว้ให้เลยนะเด็กๆทุกคนต้องมีนะคะใครไม่มีนี่เชยนะ
นะ หรอโอ้โห
ร่มเขาเรียกว่าบ่อสร้างกลางจ้อง
แล้วก็เป็นของขึ้นชื่อของทางเชียงใหม่ด้วย เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับผู้ที่เพ้นกันคุณพี่สายทอง คุณพี่สายทองมาแล้ว เดี๋ยวคุยกับคุณพี่สายทอง สวัสดีครับคุณพี่สายทองใช่ไหมครับ คุณพี่สายทองใช่ไหมครับ
เจ้า
สายทองนี่คนนี้เพ้นร่มเมื่อวานนี้ก็เพ้นให้เราดูเดี๋ยววันนี้นี่ลายวันนี้เพ้นไปกี่ใบแล้วครับคุณพี่ไปกี่คันแล้วครับ
10 คันละฮะ
10 กว่าคันแล้ว
เจ้า10 กว่าคันละ
นี่กำลังจะนั่งเพ้นลอง
เจ้า
กำลังจะนั่งเพ้น
ไปซื้อตำส้มมา
ไปไหนนะครับ
ซื้อส้มตำมา
เอาไปซื้อส้มตำได้ยังไม่ได้ทานข้าวเลยแสดงว่าเพ้นตั้งแต่เช้ายันช่วงบ่ายนี้ยังไม่ได้ทานข้าว
เจ้า
อันนี้เพ้นต่อป่ะเจ้า
จะเพ้นต่อเจ้า
อ๋อเดี๋ยวจะดูกันนะว่าพี่เขาคนที่เขาจะเพ้นนี่คือจะต้องมีความใจเย็นแล้วก็จะต้องมีศิลปะ คือจะต้องรักศิลปะด้วย
ใช่ค่ะต้องมีฝีมือทางด้านนี้ละเอียด คุณพี่เองไปฝึกมาจากไหนคะไปฝึกมาจากไหนเจ้าอันนี้
บ่อสร้างเจ้า
บ่อสร้างกลางจ้องเลยมันก็
เจ้า
<laughs> ไปฝึกมาเป็นมีการอบรมการสอนมันก็เจ้าอย่างไงคะอ๋อ
เจ้า เพื่อสอนเจ้า
เป็นสอนที่ใช้เวลาเมินกับเจ้ากว่าจะเพ้นได้อย่างนี้
แล้วแต่ถ้าเขาตั้งใจมาก็
วันสองวันก็ได้
วันสองวันกับเจ้ามีที่เขา
เจ้า
โอ
สนใจไหมคะวันส้องวันเองนะต้องตั้งใจนะ
2 วันเองเหรอแต่ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีศิลปะเพราะคนที่จะทำได้นี่คือหนึ่งจะต้องใจเย็นแล้วก็ต้องมีเขาเรียกว่าการจรดปลายพู่กันลงไปการสะบัดเส้นสีต่างๆมันจะต้องมีความงดงามนี่เขาบอกว่ามันสะท้อนถึงอารมณ์แล้วก็สะท้อน ถึงอุปนิสัยของคนเราได้เลยนะการเพ้นการอะไรเนี่ยแสดงว่าของคุณพี่นี่ต้องเป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็
ใช่ใช่ เราดูคุณพี่สายทองเพนดีกว่า
ละเอียดอ่อนเดี๋ยวเราจะดูพี่สายทองเพ้นนี่ตัวรูปนี้ที่เพ้นอยู่เป็น ลายนกยูง นกยูง นี่ดูวิธีการสะบัดปลายพู่กัน ในแต่ละวันนี่เพ้นได้ประมาณสักกี่ร่มครับกี่คัน
10 คันนะ
10 คัน
เจ้า
โอ้ วันหนึ่ง10 คัน
ที่บ่อสร้างเองถือว่าร่มนี้เป็นของฝากที่สำคัญเลยของใครที่ไปเชียงใหม่ถ้าไปเชียงใหม่จะต้องซื้อร่มบ่อสร้างมาเป็นของฝากใช่ไหมครับ
เจ้า
ไป ใครไม่มีนี่เชย
ใครไม่มีนี่เชิญจริงๆใช่ไหม
ไปเลย ไปเชียงใหม่ไม่ซื้อกลับมานี่ไม่ไปถึงเชียงใหม่นะคะ
แล้วก็ กางร่มบ่อสร้างแล้วก็ปั่นจักรยานหรือเปล่า
อันนั้นเป็น prop <laughs>
ปั่นนะ
เป็นพอแล้วก็แต่งตัวแบบนี้ด้วยนะครับเนี่ยนะสาวชาวเหนือก็จะแต่งกายกับพี่ของพี่สายทองนะครับดิ้นคุณเมธินี
เล็กๆเป็น prop เล็กๆ
มันดิ้นมันตายแล้วอันนี้เขาเรียกปลาอะไรเนี่ย
เขาเรียกว่าปลาแห้ง
ปลาแห้งแต่ดูท่าทางแล้วจะเป็นไม่ใช่ปลาปลากระเป้าเนาะ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ภาคเหนือไม่มีปลากระปักปลากระเป้าบังคะคุณ
เป็นปลาตะเพียนหรือเปล่า
ปลาแห้งใช่
ปลาแห้ง หอมนะเนี่ยถ้าทอดกินกับข้าวโหคงจะอร่อยน่าดูเลย
เขาไปตากแดดตากคลุกเกลือแล้วก็ตากแดดนี่แหละแล้วก็ทานกัน
หรอแถวบ้านเราก็มีเนาะแถวบ้านเราก็ทานกันอันนี้ปลาดุก แอบ
เขาเรียกว่าเนี่ยนะคะที่เป็นแบบห่อๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะอันนี้แอบหมู ก็คือแอบหมู
หมู สมองหมูหรือเปล่า
อันนั้นอ่องอหมู
เนื้อหม
อันนั้นจะเป็นถ้าเป็น
ู คุณพี่มาจากที่ไหน
สมองก็
ใหม่ครับ มาจากเชียงใหม่เจ้า
เขาถามว่าอยู่ตลาดไหน
อ๋อ ตลาดอำเภอฝางค่ะ
อำเภอฝางขายดีไหมวันนี้
ขายดีมากค่ะ
ขายดีมากเลยแสดงว่าร้านของคุณพี่
จ้ะ
ขายดีมาก
นี่อร่อยปกติร้านอยู่ที่ไหนร้านอยู่ตรง
โอ้ยายไม่อยู่ร้านเนาะยายอยู่ที่บ้านแล้วก็เอาไปขายที่ตลาดเจ้า
อันนี้คือเป็นอาหารของทางคนเหนือ
อาหารคนเหนือจ้ะเขาเรียกว่าห่อเอฟ
นี่อันนี้แกงอะไรเอ่ย แกงเห็ดแกงเห็ดแกงเห็ดอ๋อแกงเห็ดก็โอ้ย
แกงเฮ็ดสามอย่างเจ้า
เห็ดสามอย่างประกอบไปด้วยเห็ดอะไรบ้างครับ
มีเห็ดฟางเห็ดหูหนู แล้วก็
แล้วก็มีเห็ด
เห็ ดนางฟ้า
อ๋อเห็ดนางฟ้าด้วย
เจ้า
ถั่วฝักยาวด้วย
เจ้าถั่วฝักยาวมีฟักทอง มีชะอม
ของสูตรของทางคนเหนือนี่เขาแตกต่างกับภาคอีสานยังไงครับแกงเห็ด
มันก็คล้ายๆแกงเลียงคล้ายๆแกงเลียงเจ้า
เหมือนเห็นใส่ปลาย่างด้วยก็แบบ
ใส่ปลาย่าง เจ้าเจ้าเจ้าจ้าจ้าครับ
อ่ะคุณเมธินีหาย อ่ะตา
ดิฉันแอบไปดูทางตรงนู้นมา อันนี้แกงเหนือๆนี่น่ากินนะคะคุณ
นี้ร้านผักเหมือนกับคัดมาเลยนะเพราะว่าแต่ละฝักแต่ละอย่างพริกแต่ละโห
เนี่ยพริกขี้หนูเขาเรียกว่าพริกแด้
พริกแด้
ใช่
พริกกะเหรี่ยงหรือเปล่าเหมือน
พริกแด
พริกแด้เหรอ
้ เป็นแบบ
ถ้าเป็นคนภาคกลางเขาก็จะเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับพริกกะเหรี่ยงนะที่แบบเผ็ดๆอันนี้คือเผ็ดมันจะเผ็ดกว่าพริกอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่
พริกขี้หนูสวนนี่จะ
อ๋อพริกขี้หนูสวนอ๋อพริกขี้หนูสวน แต่ดูแล้วผักนี่สดๆนี่คัดมาทางนั้นเลยใช่ไหมพี่ ที่เอามาจากเชียงใหม่เลยหรือเปล่าเนี่ยโอ้แล้วอันนี้เอามาหลายๆวันนี้มันไม่เหี่ยวมันไม่ช้ำหรอครับ
เราให้รถส่งมา
เอารถส่งมาค่ะ รถหกล้ออัดน้ำแข็งส่งมาค่ะ
ปีบดีอู้มึกปูอู้
ขายดีไหมครับมาขายที่ตลาดนี้
ก็ขายดีมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นผักปลอดสารพิษนะคะ
ปลอดสารพิษด้วย
ค่ะ
ก็คือเน้นในเรื่องของผักที่มันปลอดสารพิษครับขอบพระคุณมากเลยครับขอบพระคุณครับไปน้องเมธินีดอกแครบ้าน ดอกแครเอาไปแกงส้ม
ภาคกลางก็เรียกว่าดอกแคใช่ปะภาคเหนือ ดอกแคเหมือนกันเจ้า ดอกแคเหมือนกัน อันนี้ผักบวบอร่อยมาก ถ้าทำไปแกง
ผักอะไรนะน้ำเต้า
น้ำเต้าแต่แถวบ้านเรียก
น้ำเต้าโอ้บวบเหรอ
ไม่ใช่บวบว่า
บวบแบบนี้
บวบแบบนี้
<laughs>
สู่ซอเพลงฝรั่ง น้ำมันหอย
จินนึ่ง
จิ้นนึ่ง
จินนึ่งลูก
คุณต้องออกเสียง stress เหนือๆหน่อยสิ
จินนึ่ง
จิ้นนึ่งค่ะก็เป็นเนื้อที่เขาเป็นประมาณเนื้อวัวแบบคะเป็นเนื้อ
เนื้อวัว
วัวที่เขาจะเอาไปนึ่ง
เนื้อเหรอเนื้อมันหรือลิ้น
ใช่เป็นเนื้อไงคุณเนื้อวัวไปนึ่ง
อ๋อ ไปนึ่งต้องเอาไปทำหมักเลยว่าทำอะไรก่อนเลยปะไม่ต้อง
ใช่ ก็ไม่ต้องหมักค่ะไปนึ่งแล้วก็กินกับ
กินได้เลย
น้ำพริกหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีน้ำจิ้มของเขา
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วนู่นอาหารนู่นไส้อั่วโอ้โหถ้าใครไป
อันนี้เห็ดนึ่ง
ไส้อั่วนี่คือของขึ้นชื่อของทางภาคเหนือไปดูไส้อั่วกัน เป็นที่สุดท้าย น่าทานมากเลยสำหรับไส้อั่วที่นี่โอ้โห นี่
ไส้อั่วอันนี้มาจากการไหนเจ้า
ไส้อั่ว
กาดต้นไข่ยอมเจ้า กาดต้นไข่ยอมเจ้า ร้านปักหวันนะเจ้า ชิมได้นะเจ้านี่เป็นไส้อั่ว
เดี๋ยวเราจะลองชิมว่าแตกต่างจากที่อื่นกันยังไงหรือว่าแตกต่างกับที่เขาขายในกรุงเทพยังไงเพราะว่าตอนนี้ในกรุงเทพก็มีไส้อั่วขายเยอะแยะมากมายแต่ว่าอันนี้ของคนทางเหนือมาเองเลย
อืม
ไม่มันมาก
ลำแต๊แต๊เจ้า
ไม่มันมากแล้วก็ เพราะว่าในกรุงเทพเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คือเราจะ
ลำแต๊แต๊
เจอแต่ไขมัน
อืม
ลำนี่แบบว่าอร่อยใช่ไหม
อร่อย
อร่อยจริงๆเดี๋ยวเราจะอุดหนุน
ค่ะก็คือ ไม่เผ็ดมาก
ร้านอยู่ที่ไหนครับเนี่ยพี่
ตลาดต้นขยอมเจ้า
ต้นพยอมถ้าใครที่ไปเหนือก็อย่าลืมไปอยู่ตรงบริเวณไหนที่เป็นจุดสำคัญแล้วสังเกตง่ายๆไหม หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ก็อยู่หลังมหาวิทยาลัย
เส้นสวนดอกอะเส้นถนนเส้นสายสวนดอก
เส้นสวนดอกอยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แต่ว่าถ้าใครที่อยู่กรุงเทพถ้าจะชิมนี่ก็ถือโอกาสในช่วงเสาร์อาทิตย์เวลาที่เหลือเพราะว่าเหลืออยู่อีกแค่4วันเองเขาจะอยู่ถึงวันที่4มีนาคมนะครับที่ศูนย์การค้าซีคอนสแควร์
รีบๆมานะ
เราก็เดินสำรวจรอบงานแล้ว
เหนื่อย
อิ่มไหม
อิ่มมากเหนื่อย
อิ่มด้วยแล้วก็เหนื่อยมากด้วย
ต้องกินต่อ
แต่ต้องกินต่อเดี๋ยวต้องซื้ออีกเพราะว่าได้ชิมแต่ว่าติดใจก็สำหรับคนที่จะ มาเที่ยวงานนี้มาได้
มาได้เลยอีกเวลาอีก4วันนะคะรีบมาอุดหนุนผลิตภัณฑ์แล้วก็อาหารของพี่น้องชาวเหนือกันเพราะช่วงนี้เอง
นอกจากมาชิมอาหารแล้วก็ยังได้เห็นวิถีชีวิตวัฒนธรรมของคนล้านนาคนภาคเหนือนะครับเอาล่ะวันนี้รายการของคนท้ายซอยก็หมดลงแล้วเนาะแต่ว่าพบกับรายการคนท้ายซอยนะครับได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลย 16:30 น.ถึง 17 น.วันนี้ผมอิทธิพัฒน์นะครับพร้อมกับคุณเมธินีขัดสาลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ